เอาละฮะคุณผู้ชมฮะก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะ พบกับผม Beemgaming Chanel เช่นเคยผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับเกม GTA San แล้วก็เป็นการเล่นแบบ Real Life เป็น part ที่ 28 นะผมมาโอเคนะ ซึ่ง part นี้เนี่ยผมก็จะไปแคมปิ้งปิกนิกกันนะผมโอเคนะก็ตามสัญญาเลยคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ขับรถส่งของกันนะผมโอเคหาตังค์ไปเที่ยวนะโอเคคราวนี้เราก็มีตังค์ไปเทียบร้อยโอเคก็มีตังค์99บวก <laughs> โอเคทำไป ซึ่งวันนี้นะผมก็จะพา CJ และชาวแก๊งไปเที่ยวปิกนิกแคมปิ้งบนภูเขากันนะผมโอเคนะ ซึ่งรถที่เราจะไปก็คือรถบัสนั่นเองโอเคนี้ก็ได้เหมารถบัสมานะคุณผู้ชมไปเช่ารถบัสเขามา <laughs> โอเคทำไปก่อนที่เราจะไปเลยนะก่อนอื่นเลยขึ้นรถบัสไปก่อนโอเค แล้วเราก็จะพาชาวแก๊งไปด้วยนะคุณผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเงียบเหงานะในการเดินทางออกทริปกันนั่นเองโอเคไปเลย ว่าแต่แถวนี้มีชาวแก๊งไหมเอ่ยแก๊งเขียวนะคุณผู้ชมโอเคไปไปไปเดี๋ยวก่อนอื่นเลยหาแก๊งเขียวก่อนนะคุณผู้ชมโอเค เพื่อจะได้ไม่เงียบเหงาในการเดินทางนะโอเคไปเลย กะว่าจะพาชาวแก๊งไปด้วยคุณผู้ชมโอเคไป เดี๋ยวว่าแต่แถวนี้มันมีแก๊งเขียวไหมเนี่ยเดี๋ยวแก๊งเขียวจ้าแก๊งเขียวอยู่ไหนโอเคกะว่าจะพาพวกนายไปเที่ยวนะโอเคเจอไหมวะคุณผู้ชมโอเคนี่ไงนี่ไงโอ้โหเป็นตี้เลยโอเคเดี๋ยวจอดสักครู่หนึ่ง ไปมาพักพวกฉันจะพาไปแคมปิ้งปิกนิกกันนะโอเควันนี้เงินเดือนฉันออกไปเรียบร้อยโอเคฉันจะพาพวกนายไปเที่ยวกันเองไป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 มามามาโอเคมาถ้าเป็นไปได้นี่ก็มาทุกคนเลยนะโอเคจัดไป3คนโอเค อีก3คนที่เหลือมามามาฉันจะพาพวกนายไปเที่ยวนะโอเค รถฉันมันขึ้นได้ไม่จำกัดคนนะเพราะว่าเป็นรถบัสเนี่ยขึ้นได้กี่คนก็ขึ้นเลยไปไปไปโอเค หลังจากเราเชิญชาวแก๊งมาเที่ยวไปเรียบร้อยเราก็ขึ้นรถไปเลยนะคุณผู้ชมโอเคขึ้นไป หลังจากนั้นเราก็รอชาวแก๊งขึ้นรถไปโอเค รอสักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชมโอเคเราไป ใจเย็นนะพักพวกจอดรถรอชาวแก๊งสักครู่หนึ่งโอเคเดี๋ยวฉันจะออกเดินทางสักครู่หนึ่ง ใจเย็น รอเวลาหน่อยสักนิดหนึ่งนะพวกชาวบ้านทั้งหลายที่จอดรอรถฉันอยู่เนี่ย <laughs> โอเคทำไปโอเคเราไปเหลืออีกคนนึง ผมไม่รู้ว่าผมเชิญมากี่คนนะคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไร มากี่คนก็ได้เพราะว่ารถเรานี่ไม่จำกัดคนอยู่แล้วคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นรถบัสโอเคไปได้หลายคนก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผม ถอยรถตีกลับก่อนสักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชมโอเคไปเลยโอเคไป เดี๋ยว สักครู่หนึ่งนะโอเคฉันตีรถกลับสักครู่หนึ่ง โอเครถคันใหญ่นี้รู้สึกว่าจะเลี้ยวยากไปนิดนึงนะคุณผู้ชมและทางที่เราจะไปนี้ก็ขึ้นภูเขาซะด้วยโอเคทำไป ไม่รู้ว่ารถบัสเรานี่จะขึ้นภูเขาได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมโอเคแล้วก็จุดแคมปิ้งปิกนิกเราก็ไม่พ้นที่เดิมนะคุณผู้ชมนะนี่จุดแถวๆบนภูเขานะคุณผู้ชม ผมก็ได้ จับจองสถานที่เป็นเรียบร้อยโอเคไปก็ออกเดินทางกันไปโอเคไปเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงไปเรียบร้อยคุณผู้ชมโอเค ไปถึงนู้นน่าจะตอนค่ำนะโอเคก็ได้บรรยากาศพอดีโอเคผมก็ได้นัดพรรคพวกไปอยู่นู้นไปเรียบร้อยแล้วนะโอเคคุณผู้ชม ได้ทำการจับจองสถานที่แล้วก็นัดผู้คนไว้ต่างๆมากมายอยู่เป็น ที่นู้นไปเรียบร้อยโอเคไปเลยไปโอเคบัดดี้พักพวกกะว่าจะชวนนายไปนะโอเค ดูเหมือนว่าชาวแก๊งเราจะเยอะ มากแล้วนะคุณผู้ชมโอเคไปแค่นี้ก็ได้โอเคไปไป เดี๋ยวค่อยแวะปั๊มน้ำมันแถวถนนข้างหน้าก็แล้วกันโอเคตอนนี้เราเพิ่งออกจากบ้านไปคุณผู้ชม ว่าแต่ไฟแดงหรือไฟเขียววะไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นไฟโอเคขออนุญาตเลี้ยวไปก็แล้วกันโอเคไปเลยโอเคเดี๋ยวผมว่าออกเส้นถนนใหญ่ก็แล้วกันโอเคไปเลาะๆแถวตาม ทางในเมืองนะคุณผู้ชมโอเค โอเคไปเลยเราจะไม่เร่งรีบอะไรมากนะเพราะว่าเราเล่นแบบเดียวไรนี้โอเคไม่จำกัดเวลาอะไรต่างๆแล้วก็ จะไปแบบชิวๆไปเลยโอเคไปไปโอเค เลี้ยวตามเข้าซอกเข้าซอยในเมืองไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยออกถนนใหญ่เดี๋ยว ชนเสาไฟเฉยชิบหายทำไปโอเคเดี๋ยวเราค่อยออกตามถนนใหญ่นะคุณผู้ชมโอเค ไปสักครู่โอเคติดไฟแดงใช่ไหมโอเคจอดไฟแดงสักครู่หนึ่งโอเค part นี้อาจจะยาวเป็นพิเศษหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่ากว่าจะออกในเมืองได้ก็ต้องติดไฟแดงโอเคไฟเขียวแล้วก็ไป โอเคคุณผู้ชม ว่าแต่เส้นข้างหน้านี้มันไปไหนวะ เส้นข้างหน้านี้กลับไปที่เดิมไปทำมะเขืออะไรตรงไปดีกว่า ทำไป โอเคนะในเมืองนี้รถค่อนข้างจะเยอะนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะบ่าย 3แล้วไม่รู้ว่าถึงนู่นจะเที่ยงคืนหรือเปล่า ไม่งั้นก็อาจจะเป็นวันรุ่งเช้านะคุณผู้ชมโอเครอไปไม่เป็นไร หนทางยังอีกยาวไกลคุณผู้ชม โอเคไปเลย จอดรอไฟแดงสักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชม โอเครอไปรอไป ไฟเขียวแล้วก็ไป ขับรถแบบชิวๆโอเคนะ ขับรถแบบปลอดภัยนะคุณผู้ชม พยายามจะไม่ให้ขับรถชนชาวบ้านนะ <laughs> ยกเว้นว่าชาวบ้านมันจะขี่รถมาชนผมเองคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรไปเรื่อย วันนี้ CJ พาพวกมาเที่ยวนะโอเคพามาผ่อนคลาย ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวไปเที่ยวร้อยคุณผู้ชมบ้านคุณผู้ชมหนาวหรือเปล่าแถวบ้านผมนี่รู้สึกว่าตอนเช้าๆจะอากาศเย็นนะแต่ตอนกลางวันนี้อากาศโคตรร้อน <laughs> ทำไป โอเคไปเลย ไป โอเคแถวภาคเหนือภาคอีสานนี้อากาศก็ เริ่มเย็นแล้วนะคุณผู้ชมโอเคนะบางที่ก็อาจจะมีฝนตกบ้างอย่างเช่นภาคใต้โอเคก็ อากาศจะไม่เหมือนกันนะในประเทศไทยของเราเนี่ยโอเค ไปไปไป โอเคมีเหมือนกันก็คืออากาศร้อนนั่นเองโอเคเหมือนกันทุกภาค โอเคเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้เราก็มาอยู่แถวริมชายหาดแล้วนะคุณผู้ชม ถนนรอบ ริมทะเลแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเราก็ออกถนนใหญ่ไปเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวเจอปั๊มน้ำมันเดี๋ยวจะพาชาวแก๊งไปจอด แวะพักรถหน่อยละกันโอเคไปเลยไปโอเคเลี้ยวมาปุ๊บ เลี้ยวมาก็ยังเจอไฟแดงโอเค รถจอดน่าจะไฟเขียวนะเดี๋ยว บังคับรถไม่อยู่โอ้โหชนเสาไฟแดงซะงั้นทำไป โอเคไปเลยบึ้นบืนโอเคคุณผู้ชมไป go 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 เอ้ยเดี๋ยวแหมแท็กซี่เวน จู่ๆก็พุ่งออกมาหากูไอชิบหายโอ้โห แท็กซี่แม่งขับรถโคตรเถื่อนคุณผู้ชม <laughs> หมายถึงในเกมนะโอเคไปเลยไป โอเค เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันได้คุณผู้ชม ถนนรอบเมืองนี้เริ่มจะไม่ค่อยมีไฟแดงแล้วล่ะเดี๋ยวไม่กี่แยกแล้วนี้เราก็จะออกในเมืองแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราออกในเมืองแล้วก็จะเลี้ยวขึ้นสะพานนะโอเคไปเลยโอเค ไป go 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 โอเคออกมาในเมืองนี้รถจะค่อนข้างเยอะหน่อยนิดนึงเพราะว่าเป็นเส้นรอบเมือง โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชม ขับไปเรื่อยขับรถชิวๆ โอเคไปถึงโน้นน่าจะ ค่ำไม่งั้นก็วันรุ่งเช้าอย่างที่ผมบอกนะคุณผู้ชมโอเคก็ไม่เป็นไร พานี้เอายาวๆเลย <laughs> พยายามจะตัดคลิปน้อยที่สุดนะคุณผู้ชม <laughs> โอเคให้ดูบรรยากาศการขับรถไปเรื่อยๆ โอเคไป โอเคช่วงนี้ก็ ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วคุณผู้ชมโอเคบรรยากาศ ใกล้จะ6 โมงเย็นตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้ว5 โมง ครึ่งโอเคไปเลย เดี๋ยวแยกข้างหน้านะเราจะเลี้ยวขึ้นสะพานนะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไป อีกทางหนึ่งอันนี้ทางลงนะคุณผู้ชมโอเคเลี้ยวขึ้นไม่ได้ ไม่งั้นเราจะขับรถย้อนสอนโอเคไปเลยขออนุญาตแซงหน่อยละกัน โอเคนี่แยกข้างหน้าก็ เลี้ยวขึ้นสะพานไปเลยเลี้ยวขวาไปขึ้นสะพานโอเค ค่อยๆขึ้นครับค่อยๆขึ้นไปรถล้อใหญ่คุณผู้ชมโอเค ขึ้นไปเลย โอเค ที่จริงผมไปเส้นตรงไปก็ได้นะแต่ว่ามันอ้อมนะคุณผู้ชมขี้เกียจแล้วกลับดูดิแถมทางมันคดเคี้ยวด้วยนะผมไม่ค่อยอยากไปสักเท่าไหร่ ไปเส้นทางถนนใหญ่นี่แหละดีสุดแล้วคุณผู้ชม โอเค ไปเรื่อย ถือว่าเส้นทางนี้ก็ว่าขับง่ายนะคุณผู้ชมผมว่านะ แต่เส้นทางนี้มันอาถรรพ์หน่อยนิดนึงมันจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก <laughs> สำหรับเส้นทางนี้ถนนร้อยศพ <laughs> โอเคทำไปคุณผู้ชม อ๋อนั่น <laughs> พูดยังไม่ขาดคำโอ้โหจู่ๆก็จะมาสุยดากกู สุยดากนี่คือการชนตูดนะคุณผู้ชม <laughs> ภาษาบ้านผมเรียก <laughs> โอเคทำไป โอ้โห ไปอ๋อเดี๋ยวโอ้โห จู่ๆแม่งก็อยากจะแซงกูนะโอ้ขับรถภาษาอะไรวะเนี่ยพวกมึงเนี่ยดู สภาพเนี่ยจี้ตูดกูแต่ละกัดอ้าวโอ้เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวรถกูคว่ำโอ้โหชิบหายละโอ้ <laughs> จู่ๆก็มีปัญหากับตำรวจซะงั้นโอ้โหทำไปโอ้โหดูสภาพ โอ้ตำรวจรังแกประชาชนว่ะคนขับตายเลย คนขับตายเลยคุณผู้ชมอ๋อเดี๋ยว แง่เดี๋ยวจะมาบวกกูอีกตำรวจ ขี่ชนใกล้มันไม่ได้นะคุณผู้ชมรถตำรวจนี่แม่ง ขี่ปุ๊บนี่รถเราติดดาวเลยนะคุณผู้ชมติด1ดาวเลยโอ้โหทำไปแหมตำรวจในเกมโคตรกวนตีนโอเคต่อไปอย่าไปสนใจนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มครึ่งไปเรียบร้อยคุณผู้ชมไปขี่รถไป อ๋อเดี๋ยวแหม อ๋อนั่นไง ชนก้นกันแล้วไงคุณผู้ชมแหมผมบอกแล้วเส้นนี้มันเป็นถนนร้อยศพ <laughs> เกิดอุบัติเหตุทุกเมื่อไม่ว่าจะตอนเช้าตอนวันตอนค่ำโอ้โหทำไป โอเค ไปเลย บึนบืนโอเคตอนนี้รถก็เข้าอุโมงค์อยู่นะคุณผู้ชม ไป อ๋อเดี๋ยว <laughs> จู่ๆก็ชน มอไซค์ซะงั้นโอ้โหทำไปขอโทษแล้วกันมัวแต่มองหลังไม่ได้มองหน้าโอ้โห เอาไป เมื่อกี้ชนก้นรถมอไซค์นะคุณผู้ชมโอ้โหโทษทีว่ะพักพวกลืมดูรถ <laughs> โอเคไป ถ้าจะไม่ผิดนะมันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผม พาชาวแก๊งไปแวะหน่อยแล้วกันโอเคมา แวะสักครึ่งชั่วโมงอะไรก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชม โอเคไปเลยนี่ไง ปั๊มน้ำมันข้างหน้าเส้นทางที่เราคุ้นเคย ปั๊มที่เราเข้าบ่อยที่สุดนะคุณผู้ชมถ้าเรามาเส้นทางนี้ในการเล่นแบบเดียวไลท์โอเคไป จอดเติมน้ำมันสักครู่แล้วก็พาชาวแก๊งไปผ่อนคลายด้วยนะโอเค พาไปเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยโอเคพูดลิ้นพัน <laughs> คุณผู้ชมทำไปโอเคลงมา เข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยก่อนเราออกเดินทางโอเคก็ไม่เร่งรีบอะไรนะตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มเป็นเรียบร้อย ไปถึงนู้นน่าจะรุ่งเช้าแล้วนะคุณผู้ชมโอเคก็ไม่เป็นไร โอเคไป เข้าห้องน้ำท่าโอเคเดี๋ยว อีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน โอเคคุณผู้ชมหลังจากเราเติมน้ำมันและเข้าห้องน้ำห้องท่าเป็นเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ออกเดินทางกันได้โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มเป็นเรียบร้อยโอเคใช้เวลาอยู่ในปั๊มนี่ประมาณ1ชั่วโมงนะของในเกมนะคุณผู้ชมไปออกเดินทางกันมึงจะมาเบียดอะไรกูเนี่ยโอ้โหทำไปโอเคหลังจากเราเติมน้ำมันเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางกันโอเคก่อนอื่นเลยรอชาวแก๊งมันขึ้นรถไปก่อนโอเคขึ้นมาพวกได้เวลาออกเดินทางกัน โอเคว่าแต่มันขึ้นมาได้ไหมเนี่ยโอ้โห กว่าจะขึ้นได้แต่ทีละคนโอเครอไปสักครู่หนึ่งคุณผู้ชม โอเครอไป มันมาออกกันอะไรอยู่ข้างหน้าเนี้ยขึ้นมาดิเฮ้ยเสียเวลา กว่าจะไปถึงเนี่ยรุ่งเช้าหรือเปล่าคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไร ไปถึงตอนไหนก็ถึงตอนนั้นแหละโอเคมันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม เราไม่ได้เร่งรีบอะไรอยู่แล้วโอเคคลิปนี้ยาวๆคุณผู้ชม โอเคทำไปขึ้นมาโอ้กว่าจะขึ้นได้แต่ทีละคน ทำไมมันไม่ขึ้นเป็น10เลยล่ะโอ้ทำไปโอเคได้เวลาออกเดินทางกันได้โอเคหลังจากเข้าห้องน้ำห้องท่าเสร็จเรียบร้อยโอเคว่าแต่ เกิดอะไรขึ้นโอ้โหดูสภาพ รู้สึกว่าตำรวจจะบวกกับชาวบ้านอีกแล้วนะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันแม่ ชนท้ายกันไม่ได้จู่ๆก็อยากจะมีเรื่องกันคุณผู้ชมโอ้โหทำไป โอเคไป ออกเอ้ยเดี๋ยวจู่ๆก็ชนท้ายกูชิบหายเอ้ยทำไปดูโอ้สภาพ เฮ้ยมึงขับรถดีๆหน่อยดิเฮ้ยโอ้โห อุตส่าห์ออกจากทางใหญ่แล้วนะคุณผู้ชมแหมเดี๋ยวแม่งกวนตีนกูไอเวนี้แหมเดี๋ยวกูเอาปืนยิงซะเลยเนี่ย ทำไป AI แม่งขับรถโคตรกวนตีนคุณผู้ชมดูสภาพได้ยินแต่เสียงชนท้ายกันคุณผู้ชมโอ้โห ไปเดี๋ยวกูผ่าไฟแดงนี่หว่าโอเค <laughs> มีมารยาทในการขับรถหน่อยคุณผู้ชมเนี่ยขับรถกฎจราจรไปสักหน่อยก็แล้วกันโอเคเมื่อกี้เกือบผ่าไฟแดงไป ไฟเขียวแล้วก็ไปโอเค เมื่อกี้ CJ นี้หลงตัวนะคุณผู้ชมแหมไม่ค่อยได้ ขับรถแบบมีมารยาทสักเท่าไหร่โอเคpart นี้ก็ เล่นแบบ real life แล้วกันโอเคแบบชีวิตจริงเนี่ยแหละเราก็ต้องติดไฟแดงไปสักหน่อยโอเคไป โอเคค่อยๆไปเดี๋ยว รถกูโคตรเลี้ยวยากโอ้โหทำไปดูคุณผู้ชม ไป ชนท้ายรถมันเมื่อกี้มันถือไม้เบสบอลจะมาตีเราแล้วคุณผู้ชมโอเคจอดไฟแดงสักครู่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวไอ้หานี่ เอาเฮ้ยแม่ง <laughs> จะเอาพวกมาฟาดท้ายรถกูชิบหายเอ้ยโอ้โหใจเย็นหน่อยดิว่า ทำไป โอเคคุณผู้ชม ภูเขาข้างหน้านะที่เราจะไปตั้งแคมป์ปิกนิกกันคุณผู้ชม ก่อนอื่นเลยผมหาทางออกอยู่เนี่ย <laughs> ขี่รถเล่นอ้อมในเมืองแล้วคุณผู้ชมโอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอำเภอของ ในต่างจังหวัดนะถ้าประเทศไทยเนี่ยคุณผู้ชมโอเคก็มีประมาณนี้โอเคเราไปไฟแดงจอดรถสักครู่นึง เดี๋ยวข้างหน้านะแล้วก็จะเลี้ยวไปเลยนะเลี้ยวซ้ายไปโอเค ซ้ายประเทศเขาเนี่ยก็ต้องติดไฟแดงนะคุณผู้ชมถ้าเลี้ยวขวานี่น่าจะผ่านตลอดโอเคนะ รอไฟแดงไปสักครู่โอเคเคารพกฎจราจรนะคุณผู้ชม นานๆทีได้เล่นแบบชีวิตจริงก็ต้องเล่นดีๆสักหน่อยโอเคไปเลยให้สมกับ real life นะคุณผู้ชม <laughs> เอาไป โอเคโอ้โหผ่าไฟแดง <laughs> ไม่เป็นไรไหนๆก็ผ่าไปแล้วโอเค เดี๋ยวแยกข้างหน้านะเราจะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นภูเขาเลยนะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าสภาพรถเรานี้จะขึ้นภูเขาได้หรือเปล่านะโอ้โหผมก็คิดเอานะเอารถบัสแม่งขึ้นภูเขาทำไปดูสภาพ โอ้จะขึ้นได้ไหมเนี่ย ค่อยๆขึ้นไปก็แล้วกันโอเค หวังว่าจะขึ้นได้นะโอเคมี part หนึ่งแหละที่ผมได้ขี่รถบัสขึ้นภูเขานะคุณผู้ชมมันก็ขึ้นไปได้นะแต่สภาพหน้ารถนี้ยับเยินไปหมด <laughs> โอเคทำไป นานแล้วแหละที่ผมได้เอารถบัสขึ้นภูเขานะภูเขาลูกนี้เลยโอเคก็สามารถดูกันได้ผมไม่รู้ว่า part ที่เท่าไหร่นะที่พาชาวแก๊งไป เที่ยวบนยอดเขาที่สูงที่สุดนะโอเคน่าจะเป็นปีที่แล้วนะที่ผมลงคลิปไปโอเคสามารถดูกันได้ part นี้แล้วก็จะ ขึ้นภูเขาอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมแต่เส้นทางมันน่าจะดีหน่อยแหละเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นไปบนยอดสุดนะเพราะว่าจุดที่เราแคมปิ้งปิกนิกกันมันจะอยู่แถว ริมผานะคุณผู้ชมโอเคไปค่อยๆขี่ไป ภาวนาอย่าให้ขับรถตกเหวนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่งั้นตายหมดเลยนะโอเคตายยกทัวร์เลยนะถ้าขับรถตกเหวเนี่ยโอเคทำไปค่อยๆขึ้นโอเค ชนข้างๆหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเข้าอู่แล้วกัน โอ <laughs> เคทำไป ดูดิทางกั้นยิ่งไม่มีซะด้วยคุณผู้ชมโอเคค่อยๆขี่ไปนะ CJ ทางยิ่งสูงอยู่ โอเคผมว่าไปถึง ที่แคมปิ้งปิกนิกน่าจะเช้าพอดีนะคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะโอเค ตอนเช้าๆก็ถือว่าดูบรรยากาศชมหมอกตอนเช้าไปก็แล้วกันโอเคทำไปคุณผู้ชม โอเคไปเลย แล้วก็จะไต่ตามผาไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมเราจะไม่ได้ขึ้นเส้นทางนี้นะเส้นทางนี้โคตรขึ้นยากโอ้ ถ้าคุณผู้ชมได้ดู part ก่อนหน้านี้นะที่ผมได้ขี่รถบัสคันนี้แหละที่ผมว่านะขึ้นภูเขาไปเนี่ยผมได้ขึ้นไปบนเส้นทางเมื่อกี้นะโคตรโหดเลยเส้นทางเมื่อกี้โอเคแต่เรามาอีกเส้นทางหนึ่งนะ ก็ถือว่าดีหน่อยนิดนึงนะคุณผู้ชมเริ่มมีที่กั้นอะไรแล้วโอเคไปเลยนะ แล้วก็ นัดกับผู้คนต่างๆไว้ข้างหน้าแล้วนะโอเคสำหรับการแคมปิ้งปิกนิกของเราไปถึงนู่นแหละน่าจะเช้าพอดีโอเคก็ไม่เป็นไรบรรยากาศตอนเช้าก็ถือว่าสวยนะดูหมอกตอนเช้าก็แล้วกันโอเคนะไปนี่ไงคุณผู้ชมเห็นอะไรไหม นั่นแหละจุดสถานที่แคมปิ้งปิกนิกนะคุณผู้ชมโอเค ก็จะมีรถอะไรต่างๆมากมายแล้วก็มีผู้คนมากมายด้วยคุณผู้ชมนะนี่ไงนี่ไง ในที่สุดแล้วก็มาถึงเป็นเรียบร้อยโอเค มาตั้งแต่เช้าแม่งถึงอีกวัน <laughs> ต่อไปโอเคตอนนี้ก็ ใกล้จะตี 5แล้วนะคุณผู้ชมโอเคก็เป็นบรรยากาศตอน เช้านะคุณผู้ชมนะดูพักพวก มาชมบรรยากาศตอนเช้ากันอันนี้ก็จะมีพักพวกต่างๆนะผู้คนต่างๆมาแคมปิ้งปิกนิกกันนะคุณผู้ชมโอเคนี่ก็ มีพิซซ่าอะไรต่างๆด้วยคุณผู้ชมแหมแล้วก็ มีผู้คนมาเมาค้างอยู่บนภูเขาได้ชิบหาย <laughs> ทำไปโอเคนี่ก็จะเป็นเต็นท์ต่างๆนะชาวแก๊งเลือกเอาเลยฉันได้จับจองสถานที่เตรียมนอนไว้ให้พวกนายแล้วโอเคก็สามารถเข้าไปนอนกันได้โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5เป็นเรียบร้อยโอเคบรรยากาศตอนเช้าคุณผู้ชม มาถึงนี้เช้าพอดีนะเราออกช่วงประมาณ 10 โมงเช้านะถ้าจะไม่ผิดคุณผู้ชมโอเค บรรยากาศถือว่าใช้ได้เลยมีผู้คนมากมายด้วยเราจะได้ไม่เหงากันโอเค มีการผิงไฟแคมปิ้งปิกนิกกันคุณผู้ชมนี่ดูอันนี้ ถ่ายรูปชมวิวก็มีนะคุณผู้ชมโคตรบรรยากาศโคตรดีโอ้โหดูบรรยากาศตอนเช้าตอนตี 5นะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าผมเอากล้องถ่ายรูปมาหรือเปล่าวะคุณผู้ชม นี่ไงเอามาซะด้วยโอเคถ่ายรูปไป ฝากปักพวกเนี่ยเดี๋ยวแม่งชาวเก๊กกูตกเหว เอา เฮ้ยมึงอย่าไปยืนใกล้เหวดิวะ โอ้โหตายไหมนั่น <laughs> ทำไป ดูสภาพ ผมไม่รู้ว่าชาวแก๊งมันจะตายหรือเปล่าตกเหวโคตรสูงเลยข้างล่างก็จะเป็นทางอุโมงค์รถนะคุณผู้ชมโอเคอุโมงค์ทางใหญ่ซะด้วย ไม่รู้ว่าตกเหวไปนี่โดนรถเหยียบซ้ำหรือเปล่า โอ <laughs> เคทำไปโอ้นั่นไงแก๊งเราตายไปแล้วคุณผู้ชมโอ้โหเดินตกเหวพวกมึงไม่เดินระมัดระวังเลยล่ะ โอเคต่อไปนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคุณผู้ชมบรรยากาศโคตรดีมีสาวด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ย สาวก็มาแคมปิ้งปิกนิกด้วยกันโอ้โหทำไปนี่ก็จะเป็นบรรยากาศการแคมปิ้งปิกนิกนะคุณผู้ชมโอเคนี่มีบรรยากาศอันนี้กำลังตากผ้าอยู่คุณผู้ชม โอเคทำไปตากผ้าบนภูเขาโอ้โหทำไปคุณผู้ชมนี่ก็มีผู้คนต่างๆอะไรมากมายอันนี้ก็ ว่าแต่นายกำลังทำอะไรอยู่เหรอโอเคช่างเขาไปปล่อยเขาไปคุณผู้ชมโอเคก็ บรรยากาศก็มีประมาณนี้คุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยกระเป๋าเป้หรือเปล่าโคตรใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะคุณผู้ชมเดี๋ยว กูทำกระเป๋าคว่ำไปซะงั้นโอ้โหทำไป โอเคบรรยากาศก็มีประมาณนี้เดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้นะพวกนี่ยืนโคตรแบดบอยเลยทีเดียวโอเคถ่ายรูปไปแชะนี่ทำไป อีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่ง โอเคนี่แชะนี่สุดยอดโอ้บรรยากาศโอเคตอนนี้ก็ เริ่มมีหมอกเข้ามาแล้วคุณผู้ชมบรรยากาศตอนเช้าก็มีประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเรามาพักผ่อนเดี๋ยวมาเจอกันตอนค่ำนะคุณผู้ชมมาดูว่าบรรยากาศตอนค่ำนี้จะเป็นไงโอเคเจอกันตอนค่ำโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับบรรยากาศตอนค่ำไปเรียบร้อยนะโอเคบรรยากาศก็มีประมาณนี้เลยโอเคนี่ มาผิงไฟกันพักพวกมาผิงไฟกันโอเคไม่มาแล้วโอเคปล่อยกันคุยกันอยู่นั่นแหละโอเคก็มีประมาณนี้ปล่อยให้ชาวแก๊งเขาคุยกันนะบรรยากาศโคตรได้เลยคุณผู้ชมนี่แล้วก็มีผู้คนมา ร้องเพลงหรือว่าบรรยายอะไรวะคุณผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคมานั่ง ฟังเขากันดีกว่าคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกัน โอเคทำไปมาผิงไฟผิงไฟโอเคประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับแคมปิ้งปิกนิกของเราเป็น part ที่ 28โอเคก็มีประมาณนี้บรรยากาศโคตรใช้ได้เลยคุณผู้ชมนี่มีเมฆหมอกอะไรต่างๆด้วยโอเคมีดาวด้วยคุณผู้ชมมาดูดาวกันโอเคทำไปโอเคนี่บรรยากาศก็มีประมาณนี้โอเคข้างล่างก็ มีประมาณนี้นะคุณผู้ชมบรรยากาศหน้าผาโอเค ดูชาวแก๊งของเราจาก6คนก็เหลือ3คนเป็นเรียบร้อยเดินตกเหวตายคุณผู้ชม <laughs> ทำไปชิบหายเอ้ยอุตส่าห์พามาเที่ยวพามาตายซะงั้นพามาภูเขาทีไรแม่งพามาตายกันทุกทีชาวแก๊งของกูเนี่ยโอ้โหทำไปเขตบรรยากาศก็มีประมาณนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้ก็ยังเมาค้างข้ามวันข้ามคืน <laughs> โอเคทำไปนี่มีขวดเหล้าตั้งซะด้วยโอเคนี่ก็จะเป็นเต็นท์ต่างๆนะสามารถเข้าไปนอนได้นะคุณผู้ชม <laughs> โอเคทำไปก็มีประมาณนี้นะสำหรับการแคมปิ้งปิกนิกเป็น part ที่ 28 ของเรานะคุณผู้ชมโอเคก็มีประมาณนี้โอเคก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมและซีเจก็ต้องขอตัวลาไปนอนก่อนแล้วกันโอเคสำหรับ part นี้โอเคคุณผู้ชมนะโอเคนะ part นี้ก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันโอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด sub แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะโอเคและแน่นอนนะคุณผู้ชมผมก็ได้ใส่ mod camping มานะถ้าคุณผู้ชมอยากได้เดี๋ยว part หน้าผมมาแจกก็แล้วกันโอเคสำหรับ part นี้ผมและชาวเจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด sub และกดกระดิ่งให้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะสำหรับวันนี้ผมและชาวเจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายซีเจจุ๊บ bye ครับ